สบายดี สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องสายอูสาวลาวอีกเช่นเก่าเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ อูก็จะพาทุกคนไปดูไอคอนสยามนะคะทุกคน ซึ่งเป็นตึกที่แบบเป็นแลนด์มาร์คนะคะ ที่สำคัญในกรุงเทพ แล้วก็เป็นตึกที่แบบสวยมากทุกคนเอ้ย ทุกคนนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ อูต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ทุกๆไลค์ ทุกๆยอดวิวจากคลิปที่แล้วนะคะ คือทำให้อูมีกำลังใจในการทำคลิปแบบว่ามากๆ ทุกคน เป็นกำลังใจที่ดีมากๆ ในการทำคลิปของอูอะค่ะ อูต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่เมนต์มา แล้วก็อูก็จะนำทุกๆคอมเมนต์ ทุกๆการติชมนะคะ นำมาใช้ในการพัฒนาในการทำคลิปของอูในต่อๆไปด้วยนะคะ และก่อนที่จะไปดูนะคะ อูก็ต้องขออนุญาตนะคะ เจ้าของคลิปนะคะ ที่เอาคลิปมาลงนะคะ แล้วก็ถ้ามีสิ่งไหนที่อูแบบให้ข้อมูลไม่ถูก หรือว่าอูแบบพูดผิดนะคะ หรือพูดแบบสำเนียงไทยได้ไม่ถูก ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะอลังการ จะสวยงามแค่ไหนนะคะทุกคน ไปดูกันค่ะ ว้าว สวยมากทุกคน โอ้ อันนี้คือเขาทำจัดกิจกรรมอะไรหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแบบนี้ทุกๆวันอะทุกคน บรรยากาศแบบนี้ทุกวัน เขาน่าจะทำแบบคอนเสิร์ตอะไรปะ ทุกคน สวยมาก แล้วก็ใหญ่มากๆทุกคน คือเราดูจากการแบบเทียบตึกแบบอยู่ข้างๆเลยนะทุกคน คือเราดูไอคอนสยามใช่ไหม เราก็เทียบกับตึกที่แบบอยู่ข้างๆนั่น คือแบบดูเหมือนแบบตึกที่อยู่ข้างๆนั้นเล็กลงไปมากๆเลยอะ โอ้ สวย อันนี้จะเป็นข้างในนะคะทุกคน หรูมาก โอ้ ทุกคน มีน้ำตกด้วย โห ทุกคน แล้วน้ำตกนี่คือสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะทุกคน ว้าว โอ้ สวยมาก โอ้ ดอกไม้นี่คือสวยนะทุกคน ดอกไม้จริงปะ หรือว่าดอกไม้ปลอม ทุกคนคอมเมนต์มาบอกได้ น่าจะเป็นดอกไม้จริงนะทุกคน โอ้ ว้าว ทุกคน คือนอกจากจะแบบเปลี่ยนสีได้แล้ว คือเปลี่ยนลายได้ด้วยนะทุกคน ทำแบบลายดอกไม้ อะไร ลวดลายอะไรนี่คือ โอ้ เจ๋งมากทุกคน แล้วคือคงสูงมากๆนะทุกคน ดูจากน้ำตกแล้วก็เห็นแบบว่าบันไดอยู่ทางข้างๆนะทุกคน คือมีเห็นแบบสองสามชั้นเลย โห ทุกคน คงจะสูงน่าดูนะ โอ้ ทุกคน แล้วเรือ คือได้แบบวิวแบบสวยมากนะคะ คือเรานั่งดูจากมุมแบบวิวจากไอคอนสยามนะคะ แล้วก็แบบเราก็จะเห็นแบบวิวจากตึกข้างๆนะคะ ถึงข้างหน้านี้คือสวยมาก โอ้ ทุกคน เขาจัดคอนเสิร์ตปะ น่าจะเป็นงานอะไรต่างๆนะคะทุกคน ใครที่คอมเมนต์ ใครที่แบบรู้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกูได้นะคะ ว่าเขาอะจัดทำกิจกรรมหรือว่างานอะไรนะ เหมือนคอนเสิร์ตเลยอะ โอ้ ว้าว ทุกคน โอ้ สวยมาก คือทุกคนต้องแบบใช้เงินเท่าไหร่ถึงจะได้แบบลงเรือแล้วก็ไปดูวิวสวยๆแบบนี้อะ โอ้ เวอร์วังมาก โอ้ แล้วผู้คนนี่คือเยอะมากทุกคน โอ้ เยอะมากทุกคน ผู้คนนี่คือแบบ ว้าว แล้วคือการตกแต่งของเขานี่คือสวยทุกมุมทุกคน โอ้ คือทุกมุมของเขาคือไม่แบบว่าเอาโทรศัพท์ จับโทรศัพท์มาถ่ายรูปนี่คือไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันสวยทุกมุมจริง ว้าว แล้วก็ตึกข้างๆนี่คือสูงมากนะ โอ้ การออกแบบนี่คือแบบเลิศทุกคน เลิศมาก สวยมาก แล้วก็คือเขาจะเอาแบบเป็นกระจกทั้งตึกเลยนะทุกคน เป็นกระจกนะคะ เพราะว่าแบบมันสวยมากนะคะทุกคน โอ้ สวยมาก คือทุกคนถ้าใครยังไม่ได้ไป ถ้าใครอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ ยังไม่ได้ไปแบบว่าเที่ยวชมไอคอนสยามนี่คือทุกคนต้องไปสักครั้งหนึ่งนะ ต้องลองไปสักครั้งหนึ่งนะคะทุกคน สวยมากทุกคนเอ้ย คืออูก็ไปแน่นอนค่ะ แต่ก็ต้องแบบว่าใช้เวลาในการแบบเก็บเงินนิดนึง <laughs> ทุกคน เพราะว่าแบบเราได้เห็นแบบนี้ก็คือมันแบบเป็นแบบสิ่งที่ทำให้เราอะอยากแบบไปประเทศไทยแบบขึ้นแบบ จากที่เคยอยากไปแล้วนะคะ ก็คืออยากไปมากอีกทุกคน โอ้ย สวยมาก โอ้ การออกแบบเขานี่คือ สวยทุกคน โอ้ คือสูงแล้วก็มีหลายชั้นมากทุกคน แต่อูไม่รู้มีกี่ชั้นทุกคน ถ้าใครรู้นะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกอูได้นะคะว่าไอคอนสยามมันมีทั้งหมดกี่ชั้นนะคะทุกคน โห มีการจัดแสดงน้ำพุด้วยนะทุกคน ว้าว โอ้ สวยมาก ว้าว สวยจริงทุกคน โอ้ คือในประเทศไทยนี่คือแบบ บอกได้เลยว่า มีแต่แบบตึกแบบสูงสูงทั้งนั้นเลยทุกคน โอ้ ทุกคนสวยมาก คือได้เห็นคลิปนี้คือแบบมันสวยขนาดนี้ ถ้าเราได้ไปสัมผัสตัวจริงนี่คือจะขนาดไหนนะคะ คืออูได้เห็นแบบคลิปสาวอนนะคะ ที่เขาได้ไปไอคอนสยามนะคะ ได้ไปสัมผัสด้วยจริงๆ คือ บอกได้เลยว่าสาวอนนี่คือ โอ้ ทุกคนแบบร้องว้าวจัดมาก คืออูอยากไปสัมผัสแบบสาวอนจังเลยนะคะ คือได้ไปสัมผัสวิว ได้ไปสัมผัสแบบบรรยากาศนะคะ ได้ไปประเทศไทยด้วยแบบตัวของเราเองนะ จากที่เราได้เห็นจากคลิปนะคะ แล้วก็ทำรีแอคชั่น คือได้ไปเห็นตัวจริงนี่คือแบบ โห ทุกคนดีใจกับสาวอนมากๆนะคะ ที่ได้ไปสัมผัสตัวจริงอะ โอ้ สวยมาก ผู้คนนี่คือแบบเยอะมากนะคะทุกคน แล้วก็เราจะรู้แบบดูว่าใหญ่ขนาดไหน ก็คือเทียบจากผู้คนเลยทุกคน ผู้คนแบบดูแบบเล็กกระจิ๊ดเดียวเอง แล้วตึกคือแบบใหญ่มาก อลังการมากทุกคนเอ๋ย โอ้ ว้าวมากทุกคน โอเคค่ะทุกคน คลิปก็จบลงไปแล้วนะคะ ก็คือทุกคน จากอูที่แบบได้ดูคลิปนี้นะคะ จากที่แบบอยากไปประเทศไทย คือทำให้เราอยากไปประเทศไทยมากขึ้นอีกทุกคน โอ้ สวยมากๆทุกคนนะคะ อลังการงานสร้างมากๆทุกคน คือก็มีหลายคอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ว่า เอ้ย ถ้ารู้จักแบบประเทศไทยมากกว่านี้ก็คือจะหลงรักประเทศไทย คือเอาจริงคืออูแบบเห็นแค่เนี้ย คือก็ไม่ได้รู้จักประเทศไทยอะไรมากนะคะ ก็คือประเทศไทยก็จะมีแบบว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่น่าสนใจนะคะ มากนะคะ คืออูได้เห็นแบบแค่บางจุดบางมุมของประเทศไทย ก็คือเอาจริงทุกคน ตอนนี้คืออูหลงรักประเทศไทยไปแล้วอะ คือมันสวยมาก แล้วก็มีแบบเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆนะคะทุกคน คือสักครั้งหนึ่งในชีวิตก็อยากไปสัมผัสนะคะ อยากไปลองแบบสัมผัส ลองไปดู ลองไปชมนะคะ คือหลายๆแห่งแหล่งท่องเที่ยวนะคะ คือต้องให้ได้ไปแน่นอนค่ะทุกคน คือตอนนี้นะคะ อูก็กำลังจะแบบวางแผนว่าอูจะไปไทยเดือนไหนนะคะ ก็คือทุกคนเป็นกำลังใจให้อูด้วยนะคะ ในการทำคลิปนะคะ เพื่อว่าอูจะได้รายได้จากการทำคลิป คือตอนนี้อูยังไม่ได้นะคะ เพราะว่าทุกคลิปของอูหรือว่าแบบ YouTube ของอูนะคะ ก็ยังไม่ได้ผ่านกฎนะคะ ทุกคนถ้าใครนะคะที่อยากให้ความฝันของอูเป็นจริงนะคะ ก็อย่าลืมนะคะทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามคลิปของอู แล้วก็รับชมนะคะ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรนะคะ ที่อยากจะแบบ หรือว่ามีอะไรที่อยากให้อูแบบพัฒนา หรือว่ามีอะไรแบบ เฮ้ย สาวอูแบบทำอันเนี้ยมันไม่ถูกนะ หรือว่าควรพัฒนาแบบตรงนี้ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกสาวอูได้นะคะ อูก็จะนำทุกๆคอมเมนต์มาแบบปรับปรุง แล้วก็มีหลายๆคอมเมนต์นะคะ ที่จากคลิปที่แล้วนะคะ ที่อูจะไม่ได้ตอบนะคะ อาจจะไม่ได้ตอบก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่ให้รู้ว่าอูอ่านทุกคอมเมนต์นะคะทุกคน โอ้ สวยมาก แล้วคือ <laughs> ทุกคน อูนี่คือแบบทำคลิปไปด้วย แล้วก็เป็นธรรมชาติ มันคือชมเสียงแบบธรรมชาติไปด้วยนะคะทุกคน ไม่ว่าจะเป็นเสียงนก เสียงไก่ ไก่นี่ก็คือขยันขันมากๆนะทุกคน โอ้ ต้องขอโทษนะด้วยนะคะ ที่แบบมีเสียงรบกวนนะคะ โอเคค่ะทุกคน สำหรับคลิปนี้นะคะ อูก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ดูคลิปอูจนมาถึงตอนนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณแบบทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆยอดวิวนะคะทุกคน คืออูแบบ ดีใจมากนะคุณ แบบพูดดีใจแบบ กี่ครั้งก็คือไม่พอใจ ก็คือแบบดีใจมากจริงๆ ที่แบบคนไทยนะคะ รักแล้วก็เอ็นดูสาวอูมาก เอ็นดูสาวอูนะคะ ต้องขอบคุณมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมทุกคนที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อูด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากๆ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ